สวัสดี Universe สวัสดีนี่คือเซนต์ปีเตอร์เบิร์กฟลอริดานะคะ บ้านที่เราอยู่มา 15 กว่าปีแล้วนะคะ วันนี้นะคะ สาวน้อยก็จะออกมาวิ่งออกกำลังกายค่ะนะคะ วิ่งไปรอบๆนะคะ เดี๋ยวก็เมาส์นางงามกัน เราต้องวิ่งเถอะเพราะว่าร่างกายเราจะได้แบบว่าสูบฉีด มีเลือดเลี้ยงนะคะ ออกกำลังกาย โอ้โหเธอต้องซื้อบาร์ใหม่ก็วิ่งนมห้อยเลยค่ะ <coughs> จบไปแล้วสำหรับ MUT ชอบ ชอบมากรถโชว์รถโชว์บอสรถนะ จัดปัง production ดีค่ะ ชอบ ถูกใจไหมคะวีนามงเนาะเป็นไปตามคาด สวย ชอบชุดราตรีไหมพี่อาร์ตี้ไม่ค่อยชอบชุดราตรีเท่าไหร่เนาะเป็นโอเคค่ะ มันเป็นเรื่องของโชว์ มันเป็นเรื่องของแบบว่า แต่ละทีมเขาเตรียมกันมาชุดราตรีแต่สิ่งที่น่าสนใจมากกว่าชุดราตรีก็คือว่า ได้ข่าวว่าคุณลุงโรนัลเดย์บินมาดูด้วยเนาะใช่ไหมคุณลุงโรนัลเดย์ก็คือเจ้าของเทเลมุนโด เจ้าของเทเลมุนโดบินมาดู บินมาดูอะไรบินมาดูทำไม จากที่ live บอสล่าสุดบอส live ล่าสุดเมื่อวานนี้คือว่า คุณลุงโรนัลเดย์เขามากัน6คนเลยนะ ตอนแรกคิดว่ามาคนเดียวว่าทำไมแบบพูดไปพูดไปวิ่งไปเหนื่อยวะมากันหลาย ๆ คนไม่น่าเชื่อ อาจจะมาคุยเรื่อง production มาคุยเรื่องแสงสีเสียง พอได้ข่าวว่าผู้ที่ถือลิขสิทธิ์ถ่ายทอดก็คือเทเลมุนโดใช่ไหมเทเลมุนโดถ่ายใหญ่ ทีนี้จากที่บอสไลฟ์มีอยู่ว่าเทเลมุนโดเขาเป็นช่องทีวีใช่ไหมเขาไม่มี 4K เขาไม่สามารถทำ 4K ได้ เพราะฉะนั้นการถ่ายทอดสดจักรวาล จะต้องลดลงเหลือแค่Full HD ใช่ไหม Oh my gosh เนอะตายแล้วเธอทีนี้ก็คือว่า Miss Universe เราอาจจะไม่ได้ดูทางช่องแกรนทีวีนะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องของเรตติ้ง จะต้องเป็นสถานีโทรทัศน์ถ่ายทอดสด และเพชรที่คิดว่าแกรนทีวีไม่น่าจะถ่ายทอดสดนะคะ น่าจะเป็นช่องหนึ่งเทเลมุนโดแล้วก็แต่ละประเทศที่เขาซื้อไป ใช่ไหมคะ แต่ละประเทศที่เขาซื้อไปซื้อสัญญาณถ่ายทอดสด เพราะฉะนั้นคนที่ซื้อสัญญาณถ่ายทอดสด ก็จะต้องเป็นเจ้าของสัญญาณถ่ายทอดสดก็คือ ลุงลาอุ่นใช่ไหม Miss Universe Organization นะคะ แล้วถ้าเกิดว่า Grand TV ถ่ายทอดสดเนี่ย มันก็จะไม่ดีถูกปะ มันจะทำให้เขาขายลิขสิทธิ์ไม่ได้ เพราะว่าคนก็ดูในช่อง YouTube ฟรีว้ายดังมากก็นะคนก็ดูในช่อง YouTube ฟรี คนก็ไม่ซื้อลิขสิทธิ์เพราะฉะนั้นตัดออกไปได้เลยว่าแกนทีวีจะถ่ายทอดสด แกนทีวีไม่น่าถ่ายทอดสดค่ะ จบดัน เพราะฉะนั้นคนไทยก็ต้องดูทางช่อง JKN หรือว่าใครอยากซื้อถ่ายทอดสดไปก็จบ นี่เรื่องลิขสิทธิ์นะเขาคงมาคุยเนาะใช่ไหมตามนี้ค่ะ พอวีนามงแล้วเนี่ย พอวีนามงแล้วโพก็ขึ้นที่หนึ่งเนาะใครๆก็ให้วีนาที่หนึ่งใช่ไหมคะ เพราะว่าหน้าสวยลดแต่ว่าถามว่าถูกใจชุดว่ายน้ำไหมวีนาเดินสวยนะก้าวสวยขาสวย แต่ว่าชุดว่ายน้ำยังเดินไม่ลดเท่าไหร่เนาะลาตินดุนะปีนี้ลาตินดุแล้วก็เดินดุดีค่ะ เดินดุหอยน่ารักหวานๆเนาะลาตินดุเดินดีมากโอ้โหแล้วก่อนนะฉันเดินไม่ได้ต้องระวังเพราะอันตรายมากเป็นเม็ดๆนะคะบอสเขาบอกว่าเขาไม่อยากได้มงสามก็ไม่ได้อยากได้ไม่ได้คาดหวัง ไม่ได้ expect คาดหวังว่าจะได้มงสามอะไรใช่ไหมคะเนาะแต่ว่าเดี๋ยวเรารอดูดีกว่า ถามว่าวีนามงสามได้ไหมได้นะชีมีแฟนคลับเยอะนะชีมีแฟนคลับเยอะฉันว่าลาอุนชอบนะใดๆคือเวลาที่ตอนที่วีนาไปหาลาอุนชุดสีชมพูอะไม่ใช่ชุดสีชมพูชุดขาวชุดขาวสีชมพูนั่นแพรวอีดอกไปเรื่อยนั่นแหละโอ้ยลาอุน for IG วีนาค่ะนะคะไม่น่าเชื่อจึ้งเวอร์บรรยากาศสดใสมากเลยค่ะ fresh air fresh air fresh air มากวีนาต้องฝึกเดินเยอะๆแบบว่าให้เป็น stage performance ที่แบบว่าดีที่แข็งแรงอะเข้าใจไหม ต้องหัดหมุนหัดอะไรเนาะใช่ไหม ต้องไปเธอคนที่จะเดินดีจะต้อง คนที่จะเดินดีจะต้อง เต้นดี จะต้องอยู่บนเวทีต้องเต้นเยอะๆไปเต้นเยอะๆให้มันหมุนเฟี้ยวฟ้าวนั่นแหละเนาะใช่ไหมวีนาต้องเต้นว่ะ ห้ามเซไม่ได้เลยค่ะ ทุกคนมีข่าวว่า จักรวาลปีนี้ จะไม่จัดชุดว่ายน้ำจริงไหม ไม่จริงหรอกเนาะพี่อาร์ตี้ว่าเป็นข่าวโคมลอย Why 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 ไม่จริงหรอก จักรวาลต้องมีชุดว่ายน้ำสิไม่มีได้ยังไงคะ ไม่มีก็ไม่เป็นจักรวาลว่าไหมเนาะ ไม่มีก็ไม่ใช่จักรวาล จักรวาลต้องมีชุดว่ายน้ำ ถ้าจะเป็นข่าวโคมลอยแหละเธอ นะคะ เนาะ ส่วนเรื่องควีนทวีปมีค่ะ ควีนทวีป ตามนโยบายกองแม่คือ ต้องมีเหมือนเดิม วิ่งงงมากเธอ มีควีนทวีปอะไรก่อนคะ แป๊บหนึ่งค่ะ นะคะ บ้านเดี๋ยววันนี้จะพาไปดู ไปวิ่งนะคะตรง เพียสวยๆจะวิ่งไปตามทางเส้นนี้ยาวไปค่ะก็ บรรยากาศในวันนี้นะคะก็ตามนี้ค่ะ เอาวิ่งค่ะ ขอวิ่งเร็วแล้วนะ <laughs> ขอวิ่ง วิ่งไปคุยไปไม่เลิศ ชุดว่ายน้ำมีอยู่แล้ว เอ้ยไม่มีเนาะต้องมีสิไม่มีไม่ได้ ข่าวลาตินมั่ว อย่าไปเชื่อเธอวายเธอลองคิดสิว่าเพราะอะไร ทำไม ถึงไม่มีชุดว่ายน้ำ เพราะอะไรทำไมใช่หรอกข่าวโคมลอยเธอมีอยู่แล้วแหละใช่ไหมคะตามนี้ <coughs> วีนาฝึกเดินเยอะๆ คนตกปลานะคะวันนี้ อันนี้คือแบบว่า นี่คือทะเลแหละ แล้วก็จะแบบว่ามีเรือมาจอด เนาะ เรือคนรวยค่ะ เรือพวกนี้จอดต้องเสียค่าจอดด้วยดิ เนาะ อุ้ยหล่อจัง ร้านนี้อร่อยเพชรที่เคยมากินแล้วค่ะอร่อยมากร้านริมทะเลราคาก็ไม่แพง ดีมากเลย เลิศ ค่ะ ป้าย stop sign ที่นี่ใหญ่ดีเนาะ ครั้งที่แล้วเราไปตรงนี้แล้ว เดี๋ยวไปตรงนู้นเลยค่ะ ตรงที่ไกลๆปุ้น
What do you want us to take out, Mom? Like,
น้องหมา ส่วนชุดราตรีตี้ว่าน่าจะได้เห็นชุดราตรีที่แฟนๆอยากเห็นนั่นแหละ เพราะว่าในรอบ final น่ะเขาก็ทำโชว์ไปแบบว่าทำโชว์ไปปังๆกันแล้วใช่ไหมน่าจะได้เห็นอะไรที่แบบที่น่าจะได้เห็นอะไรที่แบบที่เราอยากเห็นนะฮะเรื่องชุดราตรีเนี่ยเกาะอกผ้าพริ้วๆจบ ง่ายๆ ลายดาวจักรวาลนะคะมีเพชรศาสตร์สวยๆสำหรับชุดราตรีวีนานะคะราชิรวบผมชีจึ้งต้องรวบค่ะ รวบจึ้งเลยค่ะว่ายน้ำสายกลางโดยตรง พอ final ปุ๊บ รวบจึ้งนะคะMiss Universe ผู้ตายตายเธอวีนาขึ้นจักรวาลค่ะ My God เอาเมาส์ต่อไปค่ะ จบนี่อ่ะทุกคนชอบมากเลยค่ะ อันนี้ก็คืออ่าวแทมปาเบย์นะคะ แบบว่าน้ำมันก็จะนิ่งๆเนอะมันเป็นทะเลที่ติดกัน ถ้าดูในแผนที่นะ ตรงนี้ทะเลสวยมาก สีสวยไหมคะ ท้องฟ้าสวยรสเนอะน้ำนิ่งมาก ช่วงเฮอริเคนก็จะตำรวจก็จะมา น้ำก็จะลดไป แต่น้ำสวยค่ะ ฟลอริดาฟ้าใสเนาะ ฟ้าใสสวยงามสำหรับฟลอริดาเนาะตรงนี้ก็เป็น park เอาไว้มีดนตรีมีอะไร เป็นไงคะฟลอริดาเซนต์พีทบ้านเมืองสะอาดไหมวิเธอผิวสีจึ้งบ้านเมืองสะอาดไหมคะ บ้านเมืองสะอาดเนาะมีใครติดเกี่ยวกับการตอบคำถามของวีนาไหมเพียตี้ว่าตอบภาษาไทย นี่เชียร์ให้ตอบไทยง่ายๆ ก็คือไม่อยากให้ไปซีเรียสเข้าใจไหมตอบไทยตอบง่ายๆไปเลย ถามมาตอบไปเป็นประโยค เป็นหนึ่งประโยคให้ล่ามแปล เป็นหนึ่งประโยคให้ล่ามแปลแบบว่า ถ้าเขาถาม subject การเมืองอะไรเงี้ยก็ขึ้นกลางรับจบง่ายๆ บอกว่ามี keyword ปังๆ ก็จบ แล้วก็ใช้ล่ามแปลใช้ล่ามแปลค่ะ เพราะว่าอย่าไปตอบเป็นภาษาอังกฤษเลยเดี๋ยวมันตะกุกตะกัก ใช้ล่ามแปล นางงามลาตินสมัยก่อนก็ใช้ล่ามแปล แต่เขาต้องสวยแล้วก็มีเสน่ห์ค่ะ แล้วก็มีเขาเรียกว่าอะไรนะมี charisma on stage หนึ่ง you ต้องเป็นเจ้าแห่งนางโชว์เนาะเดินว่ายน้ำจึ้งราตรีจึ้งไปยืน top 5เป็นเจ้าแห่งนางโชว์ให้ได้ แล้วจะจึ้งเองค่ะ วิ่งต่อเหนื่อยอ่ะวิ่งไปค่ะโอเคโอ้ผู้ชาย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  สวยไหมโอ้โหกล้ามจึ้งเวอร์นะคะเป็นเจ้าแห่งนางโชว์ เดินเลิศเลิศ perform เลิศเลิศเอ๊ะเหมือนยังไม่เคยพามาตรงนี้เนาะสวยค่ะนะคะใครบอกฉันเตี้ยไม่เตี้ยนะสูงดูสิโอ้โหเงายาวมาก ไม่น่าเชื่อโอ้ยรอใครหรอเอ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 ออีหนูเบาๆค่ะ อย่ามาชนฉันนะปีที่แล้วลาอุนเอาผมบลอนด์ตาฟ้ามงไปแล้ว ปีนี้คิดว่า น่าจะไม่ใช่ผมบลอนด์แน่นอน คิดว่าไม่น่าจะใช่ยุโรป เพราะยุโรปมงไปแล้วถูกปะใช่ไหมคะทุกคน ยุโรปมงไปแล้ว แล้วก็ ถามว่ามันหวือหวาไหมหนึ่งลาตินไม่เอาอยู่แล้วไงเข้าใจไหมคะลาตินไม่ happy แบบว่ามันไม่ค่อยแบบว่าฟุ้งฟริ้งตอนเชเชมงอ่ะก็คือแบบว่าคนลาตินนะเนาะบ้านใกล้เรือนเคียงอ่ะเขาก็ไปรับไงแต่พอวิกตอเรียมงถามว่ารับไหมก็รับแต่แบบยุโรปอะเข้าใจไหมเนาะเหมือนมาบ้านเราถามว่าเราว้าวมากไหมก็ประมาณหนึ่งแต่ก็คิดว่าไม่ค่อยจึ้งเท่าไหร่เนาะใช่ไหมมารับพลังงานแสงอาทิตย์นะสาธุสาธุนี่คนก็มานะฮะมานั่งสมาธิด้วยสาธุสาธุนะขอให้สำเร็จในการฝึกฌานเนาะนะจะได้ขึ้นไปสู่อนุนากินะคะฝึกฌานสูดลมหายใจเข้าออกนะคะทุกคนสวยไหมคะเพียตี้ชอบนะเมืองนี้นะใครจะว่ายังไงไม่รู้นะแต่ I love it อือฮึนะคะ ไปต่อ ตรงนู้นก็คือ pier นะคะ นี่ pier สวยงามมีร้านอาหารข้างบนค่ะ เนาะสวยจัง ชอบ บรรยากาศดีสดชื่น บอกเลยว่า fresh air ค่ะ fresh air มาก ๆ อากาศสดชื่นค่ะ เลิศ มีต้นตาลด้วยเธอ อ่ะเพียตี้วิ่งต่อ คือหลายๆคนก็ชอบ หลายคนก็ไม่ชอบ พอมงสามปุ๊บจะเป็นจะตายเนาะเธอเราโอ้โหหล่อเราดูโชว์ให้จอยๆเถอะฉันว่าดูโชว์จอยๆจึ้งกว่าใช่ป่ะ ดูโชว์ไป เขาจะเอาใครมงก็เรื่องของเขาฉันว่านะเนาะ <coughs> ลาตินที่ชอบปาโตริโกชอบมาก โตริโกสวย เดินดี เดินสับ เดินแรง ชิลี ชิลีผมบลอนด์ ผมบลอนด์แล้วก็น่ารักดูเป็น Taylor Swift นะคะ แล้วใครอีกลาติน่าลาติน่า original ของเขาคือโดมินิกัน ลาติน่าเนาะใช่ไหม ส่วน อีกคนหนึ่งก็เวเน เวเนเสร็จแล้วก็ผิวสีคนนั้นได้อยู่ จะดูซิว่าใครอ่อนสุดแล้วก็เบียดเข้าห้า นี่ก็มั่นใจว่าวีนาจะห้านะ สวยจึ้งขนาดนั้นแต่ว่ามันมีนิดเดียวไง ไอ้ perform มัน final มันเหมือนแบบว่า มันยังไม่ขาดเท่าไหร่เราชุดว่ายน้ำแค่นั้นแหละนะคะ ตามนี้ แล้วก็มาถึงตรงนี้มาถึงตรงที่แบบว่ามีแบบว่าหนุ่มๆเล่นวอลเลย์บอลกันนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูหนุ่มๆเล่นวอลเลย์บอลกันนะคะ ยกกล้ามร้องเพลงอะไรอู้แบบว่าศิวิไลมากค่ะ วิ่งกำลังออกกำลังกายไม่ใช่ค่ะ วิ่งหาผู้ชายแล้วหนึ่ง โอ้โห จึงมาก ดีเนาะ ดีเนาะดีเลิศ ดีเลิศมากค่ะ ดีเลิศ บอสบอกว่าบอสจะส่งเดลไปประกวด Miss Charm เนาะพี่ติ๊กก็ว่าดีเนาะเพราะว่า ถ้าไล่เรียงกันตามแบบว่า ลองทั้งหลายแหละเนี่ย แพรวเขามีประสบการณ์ เขาเคยไปมาแล้วใช่ไหมคะ แพรวเคยมีประสบการณ์ไปมาแล้ว ส่วนพลอยก็ภาษาอังกฤษได้ แต่ก็ยังมีความเป็นนางงามไม่จึ้งเท่าไหร่พี่อาร์ตี้ดูท่าทางพี่อาร์ตี้มองว่าบอสน่าจะอยากปั้นเดลเพราะว่าเดล perform ดี พี่อาร์ตี้ชอบนะอาร์ตี้ชอบเดล ชอบเดลมากเลยค่ะชอบเดลที่สุด เดินเลิศคือเดินนี่ปล่อยจอยสบายๆมากนะคะ จะเธอเดี๋ยวก่อนนะเราจะมีซีนไหมว่า ให้เดลมาฝึกวีนา <laughs> นะคะเราเคยมี ซีนแอนนาเสือนะคะซีนแอนนาเสือฝึกกับไอกันใช่ไหมคะ แล้วก็น่าจะเป็น ซีนเดลฝึกกับวีนาเนาะใช่ไหมได้นะแต่วีนาเดินดีวีนาเดินดีอยู่แล้วแหละเดินดีอยู่แล้ว เนาะ เหลือหมุนอย่างเดียวพอจบแค่นี้นะคะ ให้มันมัววะ เช็ดเลนแล้วค่ะใสขึ้นไหมคะทุกคนใสเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเรารอดูนะคะสาวๆเข้ามาที่วอชิงตันดีซีนะคะเข้ามาทำอะไร ยังไง เมื่อไหร่นะคะตามนี้ นะคะ
Gonna go like.